สวัสดีครับสำหรับพระองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้ม เป็นพระสมเด็จกรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงเป็นลักษณะแม่พิมพ์ของ วัดระฆัง ซึ่งอาจจะเป็นพระสมเด็จที่ ทำไว้แล้วของวัดระฆังแล้วก็ถูกนำมาบรรจุ ไว้ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ เพื่อให้ทันฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ องค์นี้นะฮะ เป็นพระยุคปลายนะครับมีพระกันข้างเดียว นะครับ แล้วก็ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่มองเห็นจากรูปภาพนี้ก็ชัดเจนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นซุ้ม ไม่ว่าเป็นเรื่องของเส้นสายต่างๆตลอดจนพื้นผิวนะฮะซึ่งเป็นลักษณะของผิว หางกระเบน พระองค์นี้ คราบกรุน้อยนะฮะแสดงว่าถูกเก็บไว้ในโซนที่ห่างน้ำ และอยู่ไกลจากปล่องที่เขาตกพระกันนะฮะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอันเป็นเอกลักษณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหม ก็ปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ ด้านหลังถูกปั๊มตาวัดใหม่อมตรสไว้ สีของน้ำหมึกเป็นสีแดงนะครับ เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะก็มีโค้งนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า โอเค ส่วนด้านบน มีปูนงอกขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ พระแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ ดูง่ายแล้วก็ มีเอกลักษณ์ของ พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มาดูด้านข้างกันครับขอบก็มีรอยปีรอยแยกนะฮะแล้วก็มีที่กรุ ลงไปฝังติดอยู่แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาเกาะนะครับ ด้านในองค์พระก็งดงามนะฮะนูนเด่นกดพิมพ์ได้ลึกถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพในเจดีย์สูงแต่ลักษณะของเส้นสายต่างๆ ก็ยังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ การแกะพิมพ์นะฮะอ่อนช้อยงดงามนะฮะสังเกตดูหน้าอกลากลงมาตรงถึงหน้าท้องมาจรดวงแขนนะฮะ พระรัศมีหรือพระเกศนะก็แกะได้อ่อนช้อยแล้วก็ผ้าซุ้มออกไป นะครับงดงามมาก ด้านหลังปั๊มตาวัดใหม่อมตรสไว้นะฮะสีน้ำหมึกเป็นสีแดงเรื่องของสีน้ำหมึกนะฮะมีหลายสีนะฮะมีแม้กระทั่งสีดำสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงนะฮะ ลักษณะของสีม่วงอาจจะเป็นลักษณะของสีแดงแบบนี้แล้วก็ ถูกสภาพแวดล้อมในการเก็บหรือถูกขี้กรุ ที่ติดอยู่บนหลังพระ ตลอดจนความชื้นต่างๆนะฮะ ทำให้น้ำหมึกสีเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระสมเด็จ สองครองนะฮะก็คือพระวัดระฆังนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายชัดเจนนะฮะมีพระกันข้างเดียว ซึ่งจำลองจาก พระพุทธรูปองค์สำคัญในสมัยรัชกาลที่สี่นะฮะพระพิมพ์นี้นะฮะจำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ สังเกตดูสีของน้ำหมึกนะครับเป็นลักษณะสีออกเป็นสีแดงม่วงนะครับ มีเส้นสายของแคนไซต์ปรากฏให้เราเห็นนะฮะ ตรงนี้น่าจะเป็นผลึกแคนไซต์นะครับ อันนี้ก็ผลึกแคนไซต์นะฮะ เวลาเราจับโฟกัสตำแหน่งนี้นะฮะ ด้านบนก็จะเบลอนะครับ พื้นผิวนะมีสูงมีต่ำนะฮะ ตรงนี้เป็นขี้กรุนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะฮะ ผิวมีสูงมีต่ำซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ในแต่ละมิติแต่ละจุดนะฮะปูนก็งอกขึ้นมาไม่เท่ากันต่างคนต่างงอกนะฮะ ดังนั้นจึงเกิดทำให้พื้นผิวมีลักษณะสูงสูงต่ำต่ำ ภาพนี้เป็นภาพซอกแขนนะฮะหัวไหล่ซ้ายแขนซ้ายนะครับ ตามซอกแขนก็มีขี้กรุลงไปเกาะจับติดนะฮะแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา เนื้อตรงหน้าอกก็มีการเซตตัวนะฮะ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะฮะและมีลักษณะของการม้วนเข้านะครับ พื้นผิวทั้งด้านในด้านนอกเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ภาพนี้เป็นภาพพื้นคูหาซึ่งมีลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาเป็นเม็ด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 นะฮะสูงสูงต่ำต่ำเส้นซุ้มก็มีการเซตตัวนะฮะมีตกมีการตกผลึกในเนื้อทำ มีลักษณะเหมือนหินนะครับ ภาพนี้ถ่ายให้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มนะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะฮะภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวาตัดเฉียงเล็กน้อยนะฮะหัวฐาน เนื้อก็มีการเซตตัวเป็นเม็ดเป็นก้อนนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นของผลึกแคนไซต์ ฐานสิงห์หัวฐานด้านซ้ายนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะครับ ภาพนี้ก็เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา เส้นสายมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการเซตตัวนะฮะ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นลักษณะของรูปร่างของพระบาทซ้าย ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ เส้นของแขนนะฮะขยุกขยิกเป็นธรรมชาตินะฮะ ตรงหน้าอกก็มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ งดงามมาก เนื้อในเป็นสีขาว พระเกศยาวออกแล้วก็พาดซุ้มออกไปนะครับ ตรงนี้เป็นขี้กรุนะฮะ ตรงนี้ขี้กรุติดน้อยนะฮะแต่ก็ถือว่ามีขี้กรุ เป็นลักษณะของขี้ฝุ่นขี้ผงที่ลงไปเกาะจับติดแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ เป็นพระที่อยู่ในโซนห่างน้ำนะฮะ แล้วก็ไม่โดนโคลนที่เขาตกพระ โดนไปเกาะนะครับ ภาพนี้เป็นภาพของพระพักตร์หรือใบหน้านะฮะสังเกตดูผิวนะฮะ มีสูงมีต่ำนะฮะ เนื้อในเป็นสีขาว เรามาดูองค์พระองค์จริงด้วยกล้องกระขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ลำคอค่อนข้างสูงนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึกมากนะครับ ตรงบริเวณหน้าอกก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการเซตตัวนะครับ เนื้อแกร่งเหมือนหินนะฮะ เนื้อในเป็นสีขาว โทนสีก็มีหลากหลายนะฮะมีเข้มมีอ่อน ซึ่งเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ เส้นของแขนก็เป็นธรรมชาตินะฮะ มี ลักษณะเป็นเส้นสายที่ขยุกขยิกนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เท่านั้นที่มีเส้นชายจีวรนะครับ ตำแหน่งนี้น่าจะเป็นผลึกแคนไซต์นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหัวเข่าขวา นะฮะ แล้วก็จะเห็นรูปร่างของฝ่าซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลักษณะเนื้อที่เกิดจากการงอกของปูนนะครับ ภาพนี้เป็นฐานที่สองหรือฐานบัวนะครับ เนื้อพระก็มีหลุมมีบ่อนะฮะมีมวลสารปรากฏให้เราเห็นเป็นก้อนนะครับ แต่จำแนกแยกแยะไม่ได้ว่าเป็นอะไรนะฮะ โดยเฉพาะพวกจุดดำนะฮะเราเห็นทั่วทั้งองค์ซึ่งอาจจะเกิดจาก ขี้กรุที่ลงไปเกาะจับติดบนพื้นผิวนะฮะ อันนี้เป็นฐานสิงห์นะครับ ความเป็นธรรมชาติของเนื้อพระนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่าพระที่เกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ เกิดจากกาลเวลานะฮะจะ ไม่เหมือนกับพระที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ ตามขอบตามมุมนะฮะเป็นจุดที่เราต้องมา สังเกตนะครับเพราะว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นเยอะมากนะครับ ถ้าพระองค์ไหนไม่มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพตามขอบตามมุมแบบนี้นะฮะก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า น่าจะเป็นพระที่ไม่ใช่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ เห็นหน้าเห็นเนื้อไหมฮะมีการเซตตัว ชัดเจนนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะฮะจะมา ดูตำหนิพิมพ์ทรงเส้นนี้ติ่งนั้นไม่ได้นะครับต้องดู องค์รวม เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระมีสูง ดังนั้นพระจะไม่มีทางที่จะเหมือนกันนะครับ ประเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คกับยูแคนไซต์ ด้านหลังถือว่าเป็น หลังพระที่แห้งนะฮะ น้ำหมึกที่ประทับลงไปก็ติดคมชัดนะฮะ บางองค์ขณะปั๊มตาวัด ด้านหลังเปียกชื้นก็ทำให้เส้นสายต่างๆเลอะเลือนนะฮะเป็นเส้นโตๆไม่คมชัด อีกทั้งการเก็บหลังจาก ประทับตาวัดแล้ว ในการเก็บสภาพแวดล้อมก็อาจจะไม่เหมือนกันนะฮะ บางที่เก็บในเจดีย์อีกครั้งหนึ่งมีความชื้น ก็ทำให้น้ำหมึก เลอะนะครับ สรุปว่าน้ำหมึกไม่ได้เป็นจุดสำคัญในที่จะมาชี้ขาดว่าพระองค์ไหนจะแท้หรือจะเก๊นะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นสิ่งที่ เราต้องนำมาพิจารณานะครับ เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ ประเดี๋ยวเราจะหาจุดที่หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกผลึกแคนไซต์เหมือนกันนะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาตรงมุมนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ พระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคและก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอย เวลาหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมบนพื้นผิวนะฮะ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมา แต่ถ้าพระองค์ไหน ไม่มีปูนเปลือกหอย หรือเป็นพระใหม่ พระปูนปลาสเตอร์ พระเรซิน เวลาเราหยดน้ำยาลงไปน้ำยาก็จะกระจายไปเลยนะฮะ ไม่เกาะเป็นเม็ดกลม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าองค์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะฮะ กำลังเคลื่อนกล้องไปในตำแหน่งที่ หยดน้ำยา ไว้นะครับ มีที่กุนะฮะแบบนี้นะครับ มีผลึกแคนไซต์ปรากฏให้เราเห็นค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะฮะ บ่งบอกว่าเป็นพระที่เก่าเก็บ ไม่ผ่านการใช้บูชา ไม่ผ่านการเช็ดการล้างนะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆนะฮะ ก็แสดงว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลัก ในเนื้อพระก็คือปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้น ตอนนี้เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะ หลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ พระเกศนะฮะอ่อนช้อยนะฮะ แล้วก็ พาดซุ้มออกไป เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีการ เซตตัวนะฮะมีการม้วนเข้า เนื้อมีความแกร่งเหมือนหินนะฮะ เส้นสายแบบนี้ถือว่าเป็นธรรมชาติสร้างสรรค์นะฮะ เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะฮะว่าพระที่ท่านถือไว้ เส้นสายมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือไม่นะครับ ถ้าพระองค์ไหนเส้นสาย เรียบตรงนะฮะพื้นผิวตึง ไม่มีลักษณะแบบนี้นะฮะก็แสดงว่าไม่ใช่พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมนะเป็นพระที่ ดูง่ายนะฮะถ้าท่านได้เห็นบ่อยๆนะครับ แต่ปลอมยากนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของขี้กรุนะฮะ ถึงแม้เราดูด้วย ถึงแม้เราดูภาพจาก กล้องถ่ายรูปธรรมดานะฮะเราจะไม่เห็นขี้กรุแต่ว่าเมื่อลงกล้องกำลังขยายสูงเราก็จะเห็นขี้กรุชัดเจนนะครับ เป็นการเพิ่มความมั่นใจว่าพระองค์นี้ต้องเป็นพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมแน่ๆนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มพุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็นพระสมเด็จที่ สร้างมาแล้วในวัดระฆังแล้วก็ถูกนำมาบรรจุอยู่ในกลุ่ม ในเจดีย์บางขุนพรหมเพื่อให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามคติความเชื่อโบราณ เพื่อให้ทันฤกษ์บวงสรวงเจดีย์นะครับ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปรากฏให้เราเห็น อย่างชัดเจนแต่เส้นสายต่างๆก็ยังครบถ้วนสมบูรณ์นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับเอกลักษณ์ของพระ กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ